สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมาทำการรีวิวขายรีโมทคอนโทรลนะครับเป็น รีโมท Panasonic Home Theater นะครับคุณผู้ชมครับเป็น รีโมทสั่งงานของชุด Home Theater Panasonic นะครับนี่เขียนว่า Panasonic Theater System นะครับก็คือเป็น Audio นั่นเองนะครับเป็นชุด Home Theater นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับมาดูปุ่มต่างๆนะครับก็จะมี มี volume นะครับ ตัวนี้จะเป็นการสั่งงานทีวีได้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นการสั่งงานของเครื่องเสียงได้ด้วยนะครับ Home Theater ชุด Home Theater นั่นเองการสั่งงานทีวีก็มีปุ่ม volume ให้ด้วยอันนี้ก็เป็น volume เครื่องเสียงนะครับ มีปุ่ม play นะครับปุ่ม stop ปุ่ม pause นะครับปุ่ม next นะครับปุ่มกรอเดินหน้าถอยหลังนะครับอันนี้ก็เป็น top menu มีเมนูนะครับ มีโหมด sound นะครับเป็น sound effect ต่างๆก็มีนะครับตัวนี้ เป็นสินค้ามือสองแล้วก็ใช้งานได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับสำหรับเจ้ารีโมทเครื่องเสียง Home Theater ของ Panasonic ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้ Sisaket Channel นะครับเสนอขายในราคาห้าร้อยบาทนะครับคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมท่านใด สนใจนะครับก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ